จะให้มากเลย
เดี๋ยวถอยนิดนึง เฮ้ยแต่นนท์อธิบายดิทำอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เอา
วันนี้มาดูเรื่องฝาท่อครับอาจารย์
ฝาท่อที่ไหน
ที่ถนนเยาวราชครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอะไร
โครงการที่เราพัฒนาอัตลักษณ์ของชุมชนครับ
Bangkok Design Week ด้วย
แล้วก็ใช่ฮะมาร่วมกับ Design Week ที่
โอเค
เริ่มเมื่อวานวันแรกครับจนถึงวันที่ยี่สิบสาม
วันนี้เราดูมาดูฝาท่อตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ครับอาจารย์
อยู่ตรงไหนจุลฤทธิ์
อยู่ถ้ามาจากถนนเยาวราชก็จะเลยมา
เดินเทวราชมาอยู่ตรงแยกวัดตึก
อ่าอยู่ก่อนเข้าองค์อ่าง
ถ้าเกิดมาก็มารถไฟฟ้าสามยอด
ใช่ครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาทางเจริญกรุงหน่อยแล้วก็เลี้ยวขวาตัดเข้ามาก็จะถึงชุมชนเลื่อนฤทธิ์ เป็นชุมชนที่ดีนะพัฒนาจากตึกเก่าแล้วก็จัดงานนิทรรศการวันนี้ ก็น่าสนใจเลยมีฝาท่อแบบ แล้วก็มีของ Coral จาก เค เอ็กซ์ กสิกร X
ใช่ครับ
คือเป็น digital twin นะ ก็คือเอาฝาท่อที่ขึ้นดิจิตอลด้วย
ใช่ครับ
ไหนลองอธิบายเดี๋ยวได้ไหมไงนะ
เป็นของสะสมดิจิตอลครับ จะเก็บได้ต้องไปที่ฝาท่อเท่านั้นเมื่อกี้กดปุ่มเช็คอิน
อ๋อ
ก็จะเก็บอยู่ในพาสปอร์ตอยู่ใน Coral ครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาดูแล้วมีทางไปรษณีย์ไทยด้วยสวัสดีครับนี่ไปรษณีย์ไทยก็ช่วยด้วย
ค่ะก็มาร่วมในเรื่องการทำโปสการ์ดค่ะเอาฝา
อ๋อ
เอาลายฝาท่อมาทำโปสการ์ด
แล้วก็ส่งออนไลน์ได้เลย
ได้เลย
อ๋อดีเลยครับ
น่าจะช่วยไลฟ์
อ้าวมาไหวไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเค อ่ะเราไปดูหน่อย อันนี้คือฝาท่อคือฝาท่อในเยาวราชจะมีอยู่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบสองฝาใช่ไหมสองร้อยยี่สิบหกฝา สองร้อยยี่สิบหกฝาซึ่งเราต้องเปลี่ยนแต่ว่ามันก็จะมีฝาอยู่สิบสิบแปดสิบแปดฝาที่เป็นฝาทึบแล้วในที่ฝาที่เป็นระบายน้ำเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็เป็นรูปแบบธรรมดาแต่ฝาที่เป็นทึบเนี่ยเราให้ศิลปินมาออกแบบก็จะเป็นอัตลักษณ์เรื่องราวของเยาวราชสวยงามมากเลยนะ
คนจีนเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยครับ
อันนี้ท่านเป็นที่ปรึกษา
น้ำฝนที่หล่นลงมาบนถนนเยาวราชเนี่ยมันจะมีค้างคาวอยู่ ค้างคาวความพ้องเสียงคือความเจริญรุ่งเรือง
นี่ค้างคาวเหรอ
นี่เป็นค้างคาวไม่ใช่แบทแมน
อ๋อ
แล้วก็นี่เป็นรูปดอกไม้มงคลเป็นรูปเหรียญจีนโบราณเพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่านมาเมื่อผ่านสิ่งที่เป็นมงคล น้ำตรงนี้ก็เป็นกุศโลบายว่าเป็นของที่มงคลลงไปสู่ท่อระบายน้ำถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ เพื่อให้คนนักอนุรักษ์เนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีว่าเราจะไม่ทิ้งของอาถรรพ์ลงไปในฝาท่อแล้วก็มีของมงคลที่เคยมีความสวยงามจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นกุศโลบายทำให้เขารักในท้องถิ่นมากขึ้นไม่ทิ้งของไม่ทิ้งขยะมันไปลงมาในท่อท่อน้ำของกทม
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ยังไม่ค่อยเชื่ออะไรนะ
จะพยายามทำครับ
ต้องคนมีตรงนี้ก่อนที่อาจารย์อยู่ผมพี่พงษ์นะต้องช่วยเป็นที่ปรึกษา
พยายามทำครับ พยายามทำครับ
อ๋อเอาเราดูตำแหน่งหน่อย อ่ะ อันเนี้ยฝาท่อพวกเราต้องมาล่าเหมือนล่าโปเกมอนเลยนะเอามาดูนี่หน่อย มีฝาท่อทั้งหมดสิบแปดอันนะสวยงามมีแค่อย่างละอันนะไล่เยาวราชตั้งแต่ต้นเลย ไล่มามีสิบแปดอัน แล้วก็กระบวนการผลิตก็สวยดีนะ ทางโคเลอร์เขาทำลองดูรูปมีรูปไหม เอ้ยมันหรือว่าไล่ไปเอง
ได้เลย
ไปมาเราไปดูมาตั้งแต่โครงการผลิต ตั้งแต่รอเลยครับไปที่โรงงานเราไปดู
อ๋อ อันนี้คือสิบแปดอันแล้วก็ไปครบสิบแปดอันได้อะไรนะถ้าไปไล่ไล่ล่า
แปดอันก็ได้สะสมครบครับ
อ๋อเวลาเก็บทำไงนะ
เก็บเนี่ยต้องไปสถานที่ตรงที่ฝาท่อเลยครับ
เอ้า
แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บของสะสมนะครับ ตัวของสะสมก็จะเข้าไปในพาสปอร์ตครับ
อ๋อแล้วก็จะเก็บสะสมงานศิลปะสวยนะเนี่ยมีหลายมีสิบแปดลายนะของเยาวราชนะ
เก็บสะสม ใช่ครับ
อ่านี่ผู้ผลิตทำไงนะผู้ผลิต
ก็เริ่มจากอ่ารับแบบจากทางผู้ออกแบบมาค่ะแล้วก็ตัดให้ตรงกับความต้องการของผู้ออกแบบ
ใช้อะคริลิก
ใช่ค่ะเพื่อเป็นแม่พิมพ์ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญ
เป็นแบบดิจิตอลแม่พิมพ์เลเซอร์
ใช่ ค่ะและสิ่งสำคัญในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของความแข็งแรงค่ะก็คือว่าโครงข้างหลังเพื่อรับแรงได้
อ่า
เพื่อความแข็งแรงค่ะหลังจากนั้นก็จะถูกเข้าเข้าสู่กระบวนการผลิตก็คือทำแม่พิมพ์ ทำแม่พิมพ์แต่ละแต่ละชุดแต่ละแบบ
อยู่ที่ไหนแม่พิมพ์เนี่ย
ค่ะ
อยู่เป็นจังหวัดไหน
สมุทรสาครค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเทน้ำเหล็ก
ใช้เหล็กหล่อ
ใช่ค่ะก็คือใช้เหล็ก
แคสไอออน
ใช่ค่ะเป็นการ reuse พวกเศษเหล็กที่ไม่ได้ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
ค่ะก็นำมาเท เทน้ำเหล็กเสร็จแล้วปุ๊บก็จะทำการดีไซน์ เก็บรายละเอียด
อ่า
เพื่อความสวยงามของแต่ละอันและขั้นตอนสุดท้ายค่ะเรื่องของการลงสี
อ๋อ
จะค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราต้องผสมสีให้ตรงกับความต้องการของ
โอเค แล้วสีมันทนไหมเนี่ย
อ่าทนค่ะเป็น พี ยู ค่ะก็คือจะทนเรื่องของแสงแดดและการถูกกัดได้ดี
แล้วให้ให้ศิลปินเขาลงเองหรือว่าเรามีคนลงให้
อ่าศิลปินมาช่วยช่วงแรกค่ะ
อ่าแล้วก็เทียบดู
ใช่ค่ะ
ใช้หนึ่งอันใช้เวลาทำนานแค่ไหนเนี่ย นานพอสมควร
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอเคก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองนะผมว่าก็ทำให้มันมีเรื่องราวมี story พูดมีเตะเขา
เป็นศิลปินครับหนึ่งในศิลปิน
อ่ะศิลปินออกแบบอะไร
อ่าเอา
มีรูปไปดูไหม
ลายนี้เลยครับลายใช่
ลายนี้เหรอ อันนี้คือลายอะไร
อ๋ออันนี้ชุมชนเล่นลิ้นครับ
อ๋อ แล้วสีเลือกไงอ่ะ
อ่าก็เลือกจากตัวอันนี้เราก็จำลองจากตัว
เออแล้วถ่ายไปพาไปดูดิ
อะไรนะครับ
ถ่ายอยู่ไหนพาไปดูเลย
อ๋อได้ครับอยู่อยู่ด้านหน้านี้เลยครับ
ไปเอา
ตรงที่เรานั่งเนี่ยครับ
อันนี้มีสแตมป์ด้วยนะครับ เป็นแบบเป็น
อ๋อ โอ้มีแบบพาสปอร์ตไปเหมือนจะชาไข่มุกเลยแต่ว่าเราสแตมป์ไม่ครบทุกอันน่ะ มีสิบแปดอันอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องนิดหน่อย
ที่เรานั่งเนี่ย
นี่เราก็ปูกระเบื้องใหม่แล้ว
ใช่ครับ
สวยงาม
ดอกโบตันต่อไปเยาวราชผู้หญิงจะเป็นใหญ่
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็นโบตันผู้หญิงครับ เดินไปลายมังกร นี่จากที่มองไปก็เห็น
ไปดูไปดูสาย
อ๋อได้ค่ะอ๋อของเรื่องนี้ค่ะ
ท่านอยู่นี่ครับท่าน
สายเรื่อง
เรื่องนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาฝาเอา
อ๋อฝา
เฮ้ยล้างยังเนี่ยฝาเนี่ย
ล้างแล้ว
เป็นแบบสี เป็นไงบ้างพวกเราพามาเที่ยวเยาวราชนะ ตรงนี้น่ามาเที่ยวนะก็เป็นชุมชนที่เขาพัฒนาใหม่ เลยจากเอาเอ้ยสำเพ็งมาหน่อยนึง ตรงไหนนะ โอเคที่กับสำเพ็งเลยสำเพ็งทางขวามือนี่ อ๋อโอ้โห อยู่กลางถนนเลยอะ
ท่านขอยืมเท้าครับ ขอยืมเท้าล้อมวงครับไปเสือไม่เป็นไร
ก็
เฮ้ยปีครับ ลองผู้ว่า
อาจจะรถเมล์ชนได้
เลือกจุดตรงป้ายรถเมล์เพราะว่าจะมีไม่ไม่ได้มีใครจอดครับ
คนก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ยทั้งร้าน
เราจะเรา ใช่
อ่า
ถ่ายเห็นรองเท้านะครับถ่ายจากมุมสูง
เราเก็บครบแล้วเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อโอเค เอามาเห็นนั่งดูก่อน
รอเขาด้วยครับท่านรอครับ
ได้ครับ
ถ่ายมุมสูงก็เห็นรองเท้าครับเป็นวงกลม
อันนี้ก็จะ เล่าเรื่องย่านขาย
เฮ้ยอะไรมันติดเข้าไป
รองเท้า
ผ้า
นิ้วคุณติด
เข้าชิดขอบเลยครับ
ครับ
รองเท้าเข้าชิดขอบเลย
อ่า
เข้าชิดขอบนะครับเข้าชิดขอบ
โอ้นี่เป็นท่า
ท่าเป็นท่าครับเป็นท่าบังคับครับแล้วก็ถ่ายจากมุมสูงลงมาครับ
แล้วรถรถชนเลย
ท่าบังคับครับสวยงาม
เออ สิบแปดอันแล้วที่อื่นจะอยู่บนถนนนี้เปล่าเนี่ย
ครับผม อยู่บนถนนทั้งหมดเลยครับ
อยู่บนถนนครับใช่
เอา ไม่ใช่สีเบเยอร์เหรอ
ได้ปะ
อ่ะจริงเหรอสีประเภทไหนเนี่ย
ติดเครื่องเลยครับ
อ๋อแล้วไม่ได้ลอกใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เรือ
อ้าวแล้วข้างหลังที่พระปรางอะไร
เออคืออย่างนี้นะลองลองดูมาแล้วนะไม่ลอกแต่ว่าจะมีคราบไขมันเกาะไขมันนี่เพิ่งล้างแป๊บเดียว
อะไรนะครับปางอ่า วัด วัดจักรวรรดิครับจะเห็นจากมุม
โอเค
จากเมื่อกี้
แล้วผ้าที่ผ้าอะไร
ก็อ่าแถวนี้ที่นี่เป็นค้าส่งขายผ้ามาก่อน
ที่นี่จะเป็นค้าส่ง
ผ้ามาพาหุรัดเหรอ
ครับ ใช่อ่าจริงๆย่านตรงนี้ก็จะเป็นค้าส่งเขารับจะค้า
ค้าส่ง
แล้วจุดพลุคืออะไร
อยู่นี่ ก็หมายถึงการกลับมาใหม่ของชุมชนเลื่อนลิ้นที่ได้มีการร่วมกันของชุมชนแล้วก็
อ๋อ แล้วตาข้างคืออะไร
ก็ แถวนี้เมื่อก่อนขายตาชั่งเยอะมากครับก็จะเล่าเรื่องราวของชุมชนของพื้นที่ตรงนี้
อ๋อ แล้วภาษาจีนคืออะไร
ภาษาจีนจะเขียนว่าใช่ครับเรียน
เยาวราชโล เยาวราช
เยาวราช
เขียนว่าเยาวชายครับ
โอเคสวยดีครับ
เยาวราชโลเยาวราช
ไป
เขาเล็กแล้วโอ้ได้แล้ว
ไหนต่อ อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่คือตำแหน่งชี้ให้เห็นครับว่ามีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ชี้แล้วก็คลิกเลยครับ
แทนไทยพรจันทอง
ครับอันนี้ก็เป็นชื่อศิลปินท่านครับ
พี่จะไปตามล่าโปเกมอนเนาะมาตามล่าฝาท่อ
ผมได้แล้วครับอาจารย์นี่
ครับ
ได้เลย
โดดทับโครัลครับ
โอเคค่ะ
ขายอะไรเนี่ย อ๋อเออร้านนี้น่าทานเนอะ
แต่มันแทบไม่ต้องสแกนมัน track location เลย
เดี๋ยวจะเป็นเวิร์กช็อปนิดนึงค่ะเอ่อทางทางเป็นข้อเสีย ค่ะแล้วก็ เราจัดกิจกรรมที่สองรอบค่ะวันอาทิตย์
แล้วมีถึงเมื่อไหร่
วันที่สิบหกค่ะ
อ๋อ ก็มีกิจกรรมถึงวันที่สิบหกนะก็มีฝาท่อให้เรามาหยอดสีดู
แล้วก็มี walk rally ค่ะ walk tour ตอนเช้า
แล้วแล้วเรากี่สองรอบกี่โมงนะ อ๋อนี่มะปรางนี่วัดอะไร
วัดจักรวรรดิค่ะวัดจักรวรรดิ
สวยดีนะ
ค่ะ
ผมก็พระปราง
ลงไปบ้าง แต่และมีใครที่เอา รับผิด
ป้ามา เออน้องมาถ่ายฝาท่อดิ ถ่ายไล่ก็ดีเนี่ย ฝาท่อสิบแปดแบบ สวรรค์ชั้นเจ็ดนี่คืออะไรเนี่ย สวรรค์ชั้นเจ็ด มันคืออะไรนะ หรือโปสการ์ดของไปรษณีย์ไทย อ่ะแล้วมีดิจิตอลโปสการ์ดไหม
มีค่ะ
มันคือภัตตาคารป่ะใครเอาแบบสวรรค์ชั้นเจ็ดมาไหม
อันนี้อันนี้
เออศิลปินอยู่ไหนอ่ะศิลปิน
อยู่อยู่อยู่โรงแรมไชน่าทาวน์ครับ
ไม่ศิลปินอยู่ไหน
ศิลปินเขียนโปสการ์ดอยู่ค่ะ
อ้าว
ศิลปินเรา
ที่มาสวรรค์ชั้นเจ็ดครับ
เชิญฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ตามมาไม่ทันต้องต้องดูคนนี้ก่อน
เดี๋ยวช่วยอธิบายงานดีได้ป่ะศิลปิน ฝากอธิบายงานหน่อย
มองเอามุมนี้ดีไหมครับ
เดี๋ยวจะได้เลือกโปสโปสการ์ดของเขาไง
ของน้อง
อ๋อ
ขอช่างกล้องช่างภาพมาครับมาแล้วค่ะ
ครับ ไปนะคะ
ขอติดติดป้ายนิดนึงครับโอเคครับพอแล้วครับขออนุญาตนะครับ
ครับหนึ่งสองสามขออนุญาตครับครับหนึ่งสองสาม
คนนี้นะครับคนนี้นะครับผมหนึ่งสองหนึ่งสองครับขออีกรูปนะครับหนึ่งขออีกรูปนะครับหนึ่งสองครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
อาจารย์นะครับนี่คนศิลปินครับ
คนไหนศิลปิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ปรึกษา
entertainment ครับ
เอาคุณอธิบายไปแล้ว เลื่อนลิสต์ใช่ไหม
มันคือ entertainment
ใครเขียน
อันนี้คือจริง
อ้าวไม่ใครใครวาดอันนี้
น้องหญิงน้องหญิงวันนี้ไม่ได้มาครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเล่าแทนแล้ว
อ้าวอ้าวโชว์หน่อย
ที่นี่ก็จริง ๆ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับแยกเฉลิมบุรี เมื่อก่อนก็จะเรียกว่าตึกชั้นเจ็ด
อ๋อ
ที่มันเป็นที่มาของสวรรค์ชั้นเจ็ด
อ๋อเป็นพวกแบบ เอ็กซ์หน่อย
ละไว้ entertainment
หยาดฟ้าแบบไม่ใช่
แล้วก็เมื่อก่อนมันจะเป็นตึกที่น่าจะสูงสุดเยาวราช
มี ที่สุด
อ๋อ
มีลิฟต์แห่งแรกแห่งประเทศไทย
อ๋อเป็นเหมือนกับบาร์ได้ขับ
ใช่ครับมีไนท์คลับบาร์อยู่
ปัจจุบันก็ปรับปรุงอยู่ครับเป็นโรงแรมแต่ว่าก็ถ้าคนรุ่นใหม่ก็อาจจะ
สุดท้ายเป็นโรงแรม
นี่อ้าว
ทาวน์
เราไปถามอากงรู้ไหม
ใช่ครับ
อากงน่าจะรู้จัก
น่าจะทัน
น่าจะทันผมก็ไม่ทันหรอกนะวันนั้นเจ็ดแต่เป็นที่มาของคำ
วลีคำนี้
วลีคำนี้อ้าว
แล้วเลยมาหน่อยก็มีในหลังในหลังมี
อ๋อหลัง
บาโชว์
บาศิลปินทำเอาเอาแบบมาไหนจ้า
อันนี้ค่ะ
ไหนเลือกเลย เฮ้ยหยิบมันหยิบไม่ได้ว่ะ
กำลังถามอยู่เลยว่าอะไรคือแปดสิบ
เออ เออ
อ้าวหยิบให้หน่อยได้ไหม
หยิบหยิบเอาอันไหน
แปดสิบ
อ่า
อ้าวอธิบายหน่อย
คือเป็นห้างใต้ฟ้าค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เป็นเกมแปดบิต เพราะว่าสมัยเด็กๆ คุณพ่อจะพามาที่ห้างใต้ฟ้า แล้วก็พาไปเดินเล่นซื้อเกม
เกมแบบบิดนี่นะ
ใช่
ทันเหรอ
ทันค่ะ
อ๋อ
เป็น Nintendo เอ่ออะไรนะ Nintendo Famicom ใช่ค่ะ
รุ่นแรกๆเลย อ๋อ
ก็เป็นความทรงจำวัยเด็กค่ะ
โอ้ดีมากเลยจ้ะแล้วอยู่ไหมครับน้าไฟฟ้า
ว่าหนูไม่ทันห้างใต้ฟ้านะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเห็นว่าเขาอยากให้ทำห้างใต้ฟ้าก็เลยทำให้เป็น
โอเค
ส่วนนี้คือโรงแรมแกรนด์ไชน่าทาวน์
ศิลปินคนนี้ก็เท่ดีนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ามีใครอีกศิลปิน ศิลปินน้อง
ศิลปินนักเขียน
คนนี้ชื่ออะไรนะ
ศิลปินคนนี้เขียน
อธิบายหน่อย อธิบายฝาท่อตัวเองหน่อย รูปไหน
โอ้
มาดิ อันไหนอ่ะ
สำเพ็งสำเพ็งของขวัญ
นี่ไง
ของขวัญค่ะก็คือ
อ่าอธิบายนี่นี่อธิบายให้คนฟัง
เฮ้ยไม่ได้เตรียมเลยอ่ะ
กล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ไม่ต้องเตรียมโอ้ยมันอยู่ในจิตวิญญาณอยู่แล้ว ทำอะไรนะของขวัญอะไร
นั่นเลยคะ <laughs> ไม่ถนนสายนี้ก็คือตำแหน่งของฝาท่อมันอยู่หน้าถนนที่เป็นขาย gift shop มีร้าน gift shop อยู่ค่ะ
อ๋อสำเพ็ง
สำเพ็ง
อ่า
แล้วก็บริเวณนั้นก็คือเหมือนกับแบบ มีร้านค้ามีอะไรเงี้ยมานานแล้วแล้วหนูก็อยากจะให้ฝาท่อเนี้ยเป็นเหมือนของขวัญเหมือนกันเพราะว่าคนที่มาถนนเส้นนั้นคือมาซื้อของขวัญให้คนอื่น
อ๋อ อ๋อ อ่าของขวัญวันเด็กของขวัญปีใหม่
ก็ที ใช่ไม่ใช่วาเลนไทน์หรืออะไรเงี้ยเขาก็มาซื้อของขวัญกันหนูก็เลยอยากจะให้มันเป็นของขวัญให้กับคนที่มาด้วย
สวยดี สวยดีนะ อยู่ตรงไหนฝาท่อตรงนี้
อยู่ตรงถนนมังกรตัดกับถนนเยาวราชค่ะ
โอเค โอเคครับ
ใช่
สวยงาม
นี่แบบย่อสั้นๆค่ะ
ขอบคุณมาก บอส
ลืมลืมไปเยอะเลยอ่ะ
โอเคครบยังศิลปินมีคนนึงนี่
สารภาพ
โอเค ครบแล้วนะมีน้องผู้หญิงคนนึงอ่ะเล็กๆนะ
ครับ จริงๆเดี๋ยวอาจจะชวนท่านผู้ว่าเขียนสักใบหนึ่งแล้วก็ส่งกลับไปที่ที่ที่ศาลากลางก็ได้ครับ
ได้ได้โอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวเอาชุมชนเลื่อนลิ้นหน่อยดีกว่า
ชุมชนและฤทธิ์อาจารย์ก็อ๋ออ๋อคุณแทนไทย
อ้าวมาอธิบายหน่อยเลื่อนลิ้นคืออะไร
คุณแทนไทย เป็นคุณแทนไทย
ความเป็นมาหน่อยจะได้ให้ประชาชนรู้หน่อยว่าชุมชนเลื่อนลิ้นคืออะไร
อ๋อครับครับ ก็ชุมชนนั้นเป็นชุมชนเอ่อที่ประกอบด้วยทั้งคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็เชื้อสายอินเดียนะครับแล้วก็เราพวกเรารวมตัวกันแล้วก็ทำการในการบูรณะอาคารตึกเก่าตรงนี้
มีกี่ห้องเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้มีประมาณสองร้อย <coughs> นะครับแล้วก็วันนี้ปรับปรุงเอ่อเรียบร้อยแล้วเราอยู่ภายใต้
ทำใหม่เลยสวยเลย
เอ่อเอ่อเอ่อกฎหมายของการโบราณสถานด้วยนะครับภายใต้กรมศิลปากรช่วยกำกับดูแลนะฮะ
อ่า ครับ
ในภาพตรงนี้เนี่ยก็จะสะท้อนถึงตัวหมู่อาคารนะครับซึ่งเรามีการบูรณะนะครับที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็มีภาพของธุรกิจดั้งเดิมก่อนหน้าที่เราจะทำมาบูรณะก็เป็นธุรกิจค้าส่งผ้า
อ๋อ อ๋อเป็นผ้า
แล้วก็มีร้านตาช่างนะครับเป็นร้านเก่าแก่ซึ่งปัจจุบันเปิดร้านอยู่
ตาช่าง อ่า
นะครับก็บอกเล่าเรื่องราวของ
อ๋อตาช่างเอาแก่เลยโรตีนี่
ร้านเก่าแก่เลยครับใช่ครับแล้วก็ยังยังอยู่ที่นี่อยู่ครับ
อนาคตอยากให้เป็นไรเรื่องฤทธิ์
อนาคตเราอยากให้ที่นี้เป็นที่ที่มันผสมผสานรวมกันนะครับทั้งธุรกิจของ ชาวบ้านผู้เช่าเดิมนะครับกับที่จำเป็น Public Space นะครับเป็น Creative Space Culture Space สำหรับคนทุกคนที่มีโอกาสได้มา เดินเล่นในย่านไชน่าทาวน์ซึ่งอันนี้มันเหมือนเป็นโอเอซิสของไชน่าทาวน์
สวยงามเลยอย่างน้อยมาดูนิทรรศการฝาท่อก็มาจะมาไง
เออมาเนี่ย
มารถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ลงอะไร
ทีสามยอดดีที่สุด
สามยอดแล้วเดิน
เดิน
ย้อน
สักเจ็ดร้อยเมตรนะครับเดินย้อน
เดินย้อนมาทางเจริญกรุงแล้วก็เลี้ยวขวาก็มาผ่านในตัวเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันขายของเยอะแหละ
ของถม
เออของถม
ก็ได้ครับ
ลูกของถมมาเมื่อกี้ผมขี่จักรยาน
ผ่านสี่แยก
ง่ายๆนะใช้จักรยานไปเช่าจักรยานอ่ะ bike sharing แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่วิวขี่มาไม่ถึงห้านาทีเลย
เช้าๆจะวิ่งกับผู้ว่าชัชชาติก็ได้
ได้วิ่งมาได้ก็แวะมาเยี่ยมชุมชนเล็กๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคุณแทนไทยเป็นผู้ออกแบบ
เอาแบบป้ายไหน
มีหลายอัน
เอามีลายอื่นไหม
มีอันอื่นอะไรด้วย
อะไรอะไร เพื่อนพ้องประตูประตู
อุ้ยเอาบ้างดีกว่า
อ่าอธิบาย
อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ใช่หน่อย
ครับผม อันนี้จะเป็นหน้าโรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้านะครับก็เป็นจุดที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชาวจีนห้าห้าเชื้อชาติเนี่ยห้าหลายมณฑลเนี่ยมาที่ไทยมีทั้งหมดห้าแล้วเขาก็รวมตัวกันเพื่อตั้งโรงพยาบาลขึ้นมา
เทียนฟ้า
ใช่ครับ
แล้วมีเจ้าแม่เกียวอิม
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นเล่าถึงเรื่องยาแล้วก็ห้าแขนที่เป็นชาวจีนรวมตัวกันครับ ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของความสามัคคีของชาวจีนในย่านเยาวราช
โอเคดีนะสวยดีนะพวกเรานี่เป็นล่างานหนึ่งอันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
อยู่ตรงไอ้วงเวียนที่เป็นประตูนะ
อ่าตรงถัดมานิดนึงครับตรงตรงหน้าเทียนฟ้านะครับ
โอเค เก่งมาก
ท่านผู้ว่าเขียนให้เป็นที่ระลึกได้ไหม เขียนให้เป็นที่ระลึกได้ไหม
เดี๋ยวโทษนะคะ เอาเขียนด้านไหนดี
ชมได้ค่ะว่าเก่งจริงๆ เก่งสุดๆ
โอเคไหมแล้วส่งไปที่ไหนอะส่งที่อยู่นี่
โอ้ยเขียนให้หนูด้วยรบกวนนะคะ หนูจ่ายที่อยู่แล้วใช่เพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะเขียนอะไรดี เลยลอกไอเดียนะ
อันนี้ก็ของผม
เขียนของหนูเลยเหรอ ค่ะ เก่งมากเลยนะ ติดสแตมเลย
ที่ปรึกษาตั้งไปเลยครับท่าน
อาจารย์ขอถ่าย
ไหนดีเลือกเลย ของขวัญแล้วนะ
ขอบคุณที่เมตตา
โอ้ไม่ได้เมตตาคุณครับ
ใช่ใครถือ
เมื่อกี้เมื่อกี้ของใคร
อะไรครับ ไม่ครับก็จะเป็นของ
โอเคขอบคุณครับนะพวกเราก็แวะมาเที่ยวนะชุมชนเลื่อนฤทธิ์ก็มีกิจกรรมมีวันไหนบ้างเนี่ยวันอาทิตย์วันเดียวเหรอ
ถ้าถ้าเป็นกิจกรรมอันนี้ครับก็จะมีแค่วันอาทิตย์นี้ครับ
วันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์หน้า
ที่สิบหกแต่ว่าที่ห้องนิทรรศการครับจะเปิดถึงปลายเดือนก็
แวะมาเดินเล่นกันได้แล้วเราก็มาไล่หาฝาท่อกัน
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะพวกเรา
ของไปรษณีย์ไทยจะมีเสาร์อาทิตย์หน้า
อ๋อเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์หน้าด้วย
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์หน้าด้วยค่ะ
แวะมาเที่ยวกันนะชุมชนเลื่อนฤทธิ์ดูฝาท่อสิบแปดอันแล้วเข้าไปเว็บคอโร่แล้วก็ไปเก็บสะสมกันโอเคครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวไปดูมีงานอื่นวันนี้เดี๋ยวก่อน Design Week เอาหมดแล้ว ปิดไปแล้วโอเคครับไปละ สานนท์อยู่ไหนละ เฮ้ยสานนท์มีงานอะไรบ้างครับไปก่อน Design Week
มีเจ็ดย่านครับอาจารย์
เอาที่ไหนบ้าง
มีถ้าไล่มาก็คือเยาวราชทรงวาด เอ่อ เอ่อมีตรงเลื่อนฤทธิ์นี้มีปากคลองตลาดมีบางลำพูบางโพ
มีกี่วัน
มีแปดถึงยี่สิบสามครับ
โอเค
มีหลายย่านเลยครับ
โอเคไปหาดู
รายละเอียดที่ Bangkok Design Week ครับ
โอเคขอบคุณนะครับไปแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคน เอ่อไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
ไปดูห้องผมหน่อยดิ